เพื่อนๆคะเดินผ่านร้านนี้ไม่แวะไม่ได้ค่ะ เพราะว่านี่เลย น่ารักมากเลย แต่คาดว่าต้องเป็นโคมไฟเดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านว่าคาดว่าเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
อันนี้ใช่โคมไฟไหม
โคมไฟฮะเป็นโคมไฟแฟนซีครับผม
ไหม ใช่
ครับ
น่ารักมากเลย
มา
มีลายเดียวเหรอคะ เป็นม้าลายอันเดียวเหรอคะ หรือว่ามี
ทำลายเดียวเนี่ยครับ
อันนี้ทำลายเดียว ราคาเท่าไหร่
590 บาท
ราคา590ต่อรองได้ไหม
ก็ลดได้ครับ
ลดได้เพราะว่า
ครับครับลดได้
ความลับค่ะ คุณแก้วเนี่ยนะคะเพิ่งมาเปิดร้านที่นี่นะคะ
ครับ
แต่เชื่อได้เลยว่าต้องมีร้านที่อื่นมาอยู่แล้วใช่ไหมคะข้าวของในร้านนี้มาจากไหนคะ
ครับ มีผลิตภัณฑ์ของเรามีจากไต้หวันครับก็มีของจีนบางส่วนครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของบ้านเราก็มีฮะของไทยเราก็มีครับ
อยากให้แนะนำเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่มุมด้านนั้นเลยดีกว่า
ครับ ก็เป็นชุดสแตนเลสที่เราใช้กันก็คือเป็นพวกช้อนกาแฟครับช้อนกาแฟนี่ไฮไลท์เลยคือชิ้นละ10 บาทฮะทุกชิ้นครับมีราคากลางขึ้นมา25มี20 บาทช้อนกาแฟครับแต่ถ้าช้อนส้อมทานข้าวก็มีตั้งแต่29 บาท4ชิ้น100ครับ3ชิ้น100แล้วเกรดพรีเมียมเลยก็คู่ละ60 บาทเกรดหนาอย่างดีสแตนเลสนะครับ
การันตีทุกชิ้นว่างั้นเถอะ
ยินดีรับคืนฮะถ้าไม่พึงพอใจครับผมครับ
โอ้โหนะคะแล้วมาทางนี้ล่ะคะพี่มีอะไรบ้างเนี่ยน่ารักเก๋
ครับ
พวกที่สแตนเลสหมดเลยใช่ไหมคะ
ตัวนี้ไม่ใช่ฮะครับตัวนี้จะไม่ใช่ เป็นที
แต่
่
คุณภาพนี่เสมอเหมือนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับชุบเกรดเอครับ
ชุบเกรดเอก็คือว่าไม่มีทาง
ครับผม ไม่เป็นสนิมอยู่แล้วฮะเพราะงานพวกนี้คือเราใช้งานไม่โดนน้ำ
ลอก ไม่เป็นสนิมนะคะ ใช่เป็นใส่ผลไม้เป็นอะไร
ฮะ ก็คือใส่ผลไม้ครับฮะ
ของสวยงามบนโต๊ะทานอาหารนะคะ
ครับ
แล้วก็นี่เป็นราวพาดผ้าแล้วราคาล่ะคะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ราคาไม่แพงครับถ้าราวตัวนี้อยู่ที่29 บาทครับ แขวนได้แขวนได้หลากหลายหลายช่องครับ
ค่ะแล้วชุด Tupperware นี้นะคะ
20 บาท ก็เราก็มีหลายไซส์นะครับแล้วก็สามารถ แช่เย็นได้ เข้าไมโครเวฟได้ครับเป็น PP เกรดอย่างดีครับ
อันเนี้ยถามเป็นความรู้ ที่รู้มาว่าถ้าเราเริ่มต้นเวลาที่คุณบอกว่าร้อนก็ได้เย็นก็ได้เนี่ย
ครับ
เราควรจะเริ่มต้นที่เย็นเราก็ต้องเย็นตลอดไปเลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับถูกต้องครับ
เราจะไปเย็นไปร้อนไปเย็นไปร้อนไปเนี่ยไม่ดีใช่ไหมคะ
ก็คือแยกหมวดไปเลย แยกหมวดไปเลย
นะคะ ต้องแยกหมวดเลยนะคะ
ครับ
แต่สินค้าของเขาเนี่ยสามารถได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะ
ครับสามารถใช้ได้
แต่คุณต้องเริ่มต้นที่คุณจะ เก็บเย็นคุณก็ต้องเก็บเย็นเลย
ครับ
นะคะ ถ้าคุณจะไปเก็บร้อนคุณก็ต้องแยกไว้เลยนะโอเคเป็นอัน
แยกร้อนเลยครับเหมือนอาหารของคาวก็ของคาวของหวานก็ของหวานนะฮะครับผมฮะแยกแช่ฟิตพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรพวกนี้ก็แยกเก็บไว้เลยมิดชิดกลิ่นจะได้ไม่ออกในตู้เย็นนะฮะครับแล้วก็เก็บรักษาได้นาน
นะคะ ใช่
ถ้าเป็นหมวดผลไม้อะไรพวกนี้ฮะ ผลไม้ผักอะไรพวกนี้ถ้าเราใส่กล่องพวกสุญญากาศพวกนี้ฮะมันจะเก็บได้ประมาณ2 อาทิตย์ แต่ถ้าเราใส่ถุงหรือว่าเข้าตู้เย็นเลย 3-4 วันบางทีก็เฉาแล้วฮะ
ใช่ใช่บางทีตู้เย็นเย็นเกินก็มีนะคะพอเย็นเกินก็ผลไม้ก็จะช้ำนะคะแต่ถ้าเกิดอยู่ในกล่องที่ถนอมอาหารอยู่เราสามารถปรับอุณหภูมิได้ไปในตัวเลยนะคะ
อย่างพวกผักอะไรพวกนี้ ใช่เป็นชุด ถนอมอาหารอยู่แล้วครับ ครับ มี หลายไซส์นะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็เลือกใช้ได้ตามที่
ค่ะ เป็นยกเซตเลยใช่ไหมคะ
เราต้องการ อ๋อไม่ฮะเป็นชิ้นเลยฮะเราแยกชิ้นไปเลย
อ๋อขายเป็นชิ้นแยกชิ้นนะคะ
ครับเพราะเมื่อก่อนเราจะทำจัดเป็นเซตแล้วลูกค้าบอกว่า
ไม่อยากได้อันนู้นไม่อยากได้อันนี้ใช่พี่เป็นลูกค้าค่ะพี่ทราบเลยว่าบางทีพี่ไม่อยากได้อันเล็กนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะอันนี้ก็ ครับ
อันนั้นคืออะไรเอ่ยรถเข็น
รถเข็นฮะรถเข็นครับรถเข็นสแตนเลสแล้วก็พับขยายได้ร้อนรับน้ำหนักได้80โลฮะ
80 โล
ครับ
ดิฉันสองคนอยู่บนอันนี้ได้
ล้อตัน80โลครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ลักเลื่อนสะดวก 390 บาทเองครับ ชุดแข็งแรง
เวลาบอกราคาพี่นี่ต่อรองได้ทั้งนั้น ต่อรองได้ทั้งนั้นใช่ไหมคะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
ร้านคุณขายตุ๊กตาด้วยเหรอคะ
แต่ราคาที่เปิด ไหน <laughs> ไม่ได้ขายครับไอ้นี่คือเป็นกระเป๋าน้ำร้อนแฟนซีฮะ
อ้าว
ไม่ใช่ตุ๊กตาครับกระเป๋าแฟนซีน้ำร้อน
โอ้โหคุณค่ะกิบเก๋ค่ะถือไปไหนก็
ครับ
ไม่รู้ว่าเราปวดท้องนะคะเพราะนึกว่าเราอุ้มน้องหมีอยู่น้องหมาอยู่นะคะ ขายทางนี้
บางทีขับรถขับอะไรพวกนี้เวลาเราปวดท้องปวดอะไรก็วางได้ครับ
ก็ทับไป ราคาเท่าไหร่แบบนี้แพงไหมเอ่ย
ปวดเมื่อยหลัง แฟนซีนี่อยู่390ครับ ถ้าธรรมดา290
390 แล้วมาด้านนี้เลยอันนี้ก็คือสแตนเลสทั้งหมด
ครับ สแตนเลสครับชุดสแตนเลสเป็นหมวดในครัวฮะก็จะมีพวก กาต้มน้ำร้อน กระติกเก็บความร้อนความเย็นครับผม ชุดต้มชาชงชา กระติกเก็บน้ำร้อน พวกปิ่นโตอะไรพวกนี้ก็สแตนเลสเบอร์304นะครับคือพวกนี้การันตีว่าไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ
การันตีเลยนะ
ครับผมครับแล้วก็สินค้าทุกชิ้นที่ซื้อจากร้านครับซื้อไปไม่พึงพอใจเอากลับมาให้เราคืนเงินให้ครับ ครับ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นกระเป๋าเก็บความร้อนเก็บความเย็นฮะเก็บความเย็น คือเราเปิดแล้วใส่น้ำแข็งเข้าไปแล้วแช่ของเย็นของอะไรได้เป็นพกพาครับปิกนิกอะครับ
ราคาล่ะคะเอาไปไหนด้วยได้ตลอดเวลา
ราคา 590 บาทครับ
590ยิบเก๋นะคะ อันนี้
ก็มีชุดทำครัว
ชุดทำครัวชุดทำครัวก็จะมีหม้อไซส์ต่างๆอันนี้ขายตกลงขายแยกหรือขายถ้าเป็นเซ็ตหม้อนี่รวมไหมคะ
เป็นชิ้นเลยฮะแยกชิ้นเลย
แยกชิ้นทุกอย่างแยกชิ้นหมดตลกตะหลิวอะไรพวกนี้สแตนเลสใช้ได้หมด นี่พี่ชอบอันนี้คุณ เดี๋ยวดิฉันจะอุดหนุนอันนี้เพราะดิฉันชอบกินกาแฟ พี่สามารถเอาไปใส่น้ำเย็นอันดับแรกได้เลย
น้ำเย็นได้ครับ
ส่วนอันนี้พี่สามารถใส่กาแฟได้เลย
กาแฟน้ำร้อนน้ำเย็นเลย
พี่ก็ต้องทำอย่างนี้ไปตลอดใช่ห้ามเอากลับไปกลับมาว่างั้นเถอะ มีร้านที่อื่นอยู่บ้างไหมคะก่อนที่จะมาอยู่ตลาดน้ำเนี่ย
คือปกติเราจะอยู่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับไปวิ่งของศูนย์ราชการครับพวกหน่วยงานไฟฟ้านครหลวงครับแล้วก็ไฟฟ้าฝ่ายผลิตตามต่างจังหวัด
แล้วการตอบรับดีไหมคะ
ก็ถือว่ามีลูกค้าประจำนะครับคือ
แล้วมาอยู่ที่นี่นานยังคะตลาดเรา
อ๋อเพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามา
อันนี้อาทิตย์ที่2เลยครับ
น้องใหม่นะคะที่สองและอยากจะให้น้องคุณแก้วนะคะเชิญชวนเพื่อนๆที่เข้ามาชมเว็บไซต์บังเอิญอยากจะ ได้ของเกี่ยวกับเรื่องของสแตนเลสอะไรพวกนี้มาที่ร้านได้เลยร้านอยู่ไหนคะ
อ๋อแวะมาได้เลยครับตลาดน้ำขวัญเรียมครับ โซนฝั่งใต้ครับฮะฝั่งใต้ครับข้างกรงจิงโจ้แคระนะครับฮะเข้ามาก็สอบถามได้เลยครับ
ฝั่งใต้นะคะค่ะ เลย พอถึงจุงกงจิงโจ้แคระนะคะ ก็เดินตรงมาเลยนะคะ ร้านเนี่ยก็จะอยู่
ล็อกที่ 3
ประมาณล็อกที่3 นะคะ
ครับผม
ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเจอคุณแก้วประจำร้านทุกวันเสาร์อาทิตย์
ครับผมครับฮะยินดีต้อนรับนะครับ
และราคาช่วงนี้โปรโมชั่น
ราคา ครับช่วงนี้ก็พิเศษเลยครับถ้ามาในช่วงนี้หรือว่า มาจากเว็บไซต์เดี๋ยวผมจัดพิเศษจัดเต็มให้เลยครับผม
อย่างนั้น
ลดพิเศษให้
คนทำสนใจชุดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอต่อรองราคานะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปร้านอื่นอีกค่ะแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีนะคะคุณแก้วขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ